ราคาน้ำมันลดลงแล้ว แต่คุณรู้ไหมว่าปั๊มไหนถูกที่สุด ในวันที่ 31 ตุลาคม 2568 ผู้บริโภคทั่วประเทศไทย ได้รับข่าวดีเมื่อบริษัทน้ำมันชั้นนำประกาศลดราคาน้ำมันทุกประเภท ทั้งเบนซินดีเซล และแก๊สโซฮอล์รวมถึง E20 และ E85 ซึ่งเป็นข่าวสารที่คนไทยหลายคนรอคอยอยู่แล้ว แต่คุณรู้หรือไม่ว่าปั๊มไหนที่คุณเติมน้ำมันมีราคาถูกที่สุด และคุณจะวางแผนใช้จ่ายค่าน้ำมันได้อย่างไรให้คุ้มค่าที่สุด วันนี้เรามาพาคุณไปตรวจสอบราคาน้ำมันจากปั๊มใหญ่ 4 แห่งของไทย ประกอบด้วยบริษัทปตท.บางจากเชลล์ และ PT ซึ่งแต่ละปั๊มมีราคาและโปรโมชั่นที่แตกต่างกันออกไปแต่สิ่งที่สำคัญคือทุกปั๊มกำลังลดราคาน้ำมันลงอย่างน่าประทับใจ ปั๊มบางจากเสนอราคาที่น่าสนใจสำหรับทุกประเภทน้ำมัน เช่นไฮพรีเมียมดีเซล S ราคา 45.64 บาท ลิตร และแก๊สโซฮอล์ E85 SEV ราคา 27.59 บาท ลิตร ซึ่งเหมาะสำหรับผู้ใช้ที่ต้องการคุณภาพสูง และราคาที่คุ้มค่า ปั๊มปตท.ก็ไม่น้อยหน้าเลยเช่นแก๊สโซฮอล์ E20 ราคา 29.64 บาท ลิตร และเบนซินราคา 40.14 บาท ลิตร ซึ่งเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับผู้ใช้ทั่วไปที่ต้องการราคาที่เข้าถึงได้ง่าย ปั๊มเชลมีราคาที่แข่งขันได้เช่นเชลฟิวเซฟแก๊สโซฮอล์ 95 ราคา 32.35 บาท ลิตร และเชลวีพาวเวอร์ดีเซลราคา 49.84 บาท ลิตรสำหรับผู้ใช้ที่ต้องการคุณภาพเหนือกว่า ปั๊ม PT เสนอราคาที่น่าสนใจเช่นแก๊สโซฮอล์ 91 ราคา 31.48 บาท ลิตร และเบนซินราคา 40.64 บาท ลิตร ซึ่งเหมาะสำหรับผู้ใช้ที่ต้องการราคาที่คุ้มค่า แต่คุณคิดว่าการลดราคาน้ำมันครั้งนี้จะส่งผลต่อเศรษฐกิจไทยอย่างไร บางคนอาจคิดว่านี่เป็นข่าวดีที่จะช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายของครัวเรือน แต่บางคนก็อาจกังวลว่าการลดราคาน้ำมันอาจส่งผลต่อรายได้ของบริษัทน้ำมันและเศรษฐกิจโดยรวมคุณเห็นอย่างไร มาร่วมอภิปรายกันในช่องคอมเมนต์ด้านล่างเถอะ